สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงคอตตอนสกินนี่นะคะ เป็นงาน USA ล็อต IT นะคะ น้ำหนัก 40 โล ราคา 6,000 บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 100ถึง120 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 50 บาทจ้า
ประมาณกา
ค่ะ
รนะคะลูกค้าจ๋า
ปาด
เอาก็สวยดี
สวยเด้ลูกค้า
สวยดีลูกค้าค่ะใส่ทำงานก็ได้เด้อ
ได้ค่ะ
ใส่เที่ยวก็ได้ลูกค้าค่ะใส่อยู่บ้านยังได้เลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าเนื้อสกินนี่ก็จะเป็นเนื้อยืดๆเนาะพี่นาง
ใช่แล้วค่ะเป็นแบบ
เนื้อผ้ายืดนะคะเป็น free size อย่างนี้
เขาเรียกอะไรนะยืดแบบตามขาเรานะคะ ลูกค้าจ๋า
ตามตัวเลยนะคะลูก่ค้าค่ะแบรนด์ก็มีมา
ใช ค่ะ ค่ะ
H&M มาก่อนเลยค่ะ H&M
Uniqlo ก็มาค่ะ
อยู่ไหนทำไมตัวเองไม่โชว์
ไปแล้ว โชว์ไปแล้ว
อ่ะโชว์ไปแล้วเหรอ มาต่อที่
Uniqlo ค่ะ
อีกแล้วเหรอคะพี่นางค่ะ
ใช่ค่ะ
ผ่านหนูไปก่อนนะคะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก เราจบจากลอสแองเจลิสเราต้องอ่านออกนะคะลูกค้าจ๋า 101ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ
101เหรอคะพี่นาง
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วย ลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าลูกค้ากี่ท่านนะคะแต่ละท่านอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างลูกค้าจ๋า
ค่ะ น้ำท่วมบ่เนาะ
แต่ที่นี่สมุทรสาครลูกค้าจ๋าบรรยากาศดีดี
ยังบ่ท่วม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วอ่ะนะคะลูกค้าค่ะกลับมาที่แบรนด์
ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo จุกๆอีกแล้วลูกค้าจ๋า
ค่ะ เอา เหมือนกันค่ะกล้วยค่ะ
อีกแล้วล่ะคะพี่นางคะ
อีกแล้วค่ะ
ไอ้ยา
ป๋า
อีกแล้วค่ะพี่นางอ่ะต่อเนื่อง
ค่ะ
Uniqlo ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ เอาต่อไปอีกตัวค่ะ
อีกแล้วค่ะพี่นางค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าจะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ 50 บาทได้แบรนด์
ค่ะ
Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจะขายตัวละ100ก็ได้
ได้นะ
120 105 199 ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์ Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าคือลูกค้าสามารถแบบว่า up ราคาได้นะคะ
ใช่แล้วอุ้ย159 169 พอดีพองามพี่นางค่ะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
เนาะต้นทุน50 บาทนะคะกำไรเกือบตัวละ100
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะได้เลยอ่ะ
เอา ลูกค้า
อุ๊ยเมื่อกี้ก็ Uniqlo ไปค่ะพี่นาง
อีหลีเด้ Uniqlo แบบหยิบมาก็ Uniqlo หยิบมาก็
เอา อีกแล้ว
Uniqlo อีกแล้วใช่ไหมคะ
เอา ไม่ใช่เน้น Uniqlo เลยบอกพี่นางค่ะ
เอา
สวยจังเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อีหลีตัวลูกค้าจ๋าป้าดลูกค้า เป็นกางเกงคอตตอนสกินนี่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีก็จะออกโทนแบบว่าสีสุภาพนิดนึง
ค่ะ ใช่แล
ลูกค้าจ๋าจะเป็นโทนแบบสีสุภาพนะคะ
้ว
เหมาะกับวัยทำงานนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะ ราชการก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
หรือนะคะใครอยากใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองก็ได้หมดเลย เพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าที่บางเบาใส่ง่ายใส่สบาย
เป็นเนื้อผ้ายืดด้วยนะคะยืดตามตัวได้เลยนะคะลูกค้าค่ะส่วนไซส์ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
free size แต่ก็จะ
ค่ะ
S S M L ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้
S M L นะคะ ลูกค้าค่ะ L ได้อยู่นะ
ได้
ได้อยู่นะคะ มีนะคะ มีคะมานะคะ
ป๊าด เอาในที่กล้วยพูดไปเนี่ยพี่แบบว่ายื่น Uniqlo Uniqlo เลยนะ
Uniqlo อีกแล้วเหรอคะพี่นางคะโอ้โหจุกๆเลยอะหนูเปลี่ยนบ้าง
จริงค่ะ Uniqlo แบบไม่พักเลยนะคะ อะไรคะ
GU
ป๊าด
GU ก็มีมานะคะลูกค้าค่ะอุ้ยแบรนด์จุกๆมากลูกค้าค่ะ
เอา ลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ว่าทำไมเยอะแท้
เอาชอบอ่ะลูกค้า
อุ้ยพี่นางอีกแล้ว
อะไรคะ
Uniqlo
ป๊าด
Uniqlo อีกแล้วแบรนด์จุกๆนะคะลูกค้าค่ะอีกแล้วเหรอคะพี่นางค่ะ
เอา อีกแล้ว Uniqlo ค่ะ
ป๊า
ป๊าด
ดกระสอบนี้คือเลิศมากลูกค้าค่ะ ให้เร็วให้ไวเลย
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจกระสอบรีวิวนะคะ CF ได้เลย
ได้เลยค่ะ
CF หน้าไลฟ์นี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้ ลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าอยากได้
ค่ะ
Uniqlo ล้วน กระสอบนี้ Uniqlo ค่อนข้างเยอะเลย
ใช่แล
เท่าที่หยิบมาคือ้แบบ Uniqlo ไม่พักเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ว โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก
เยอะลูกค้าจ๋าถ้าสนใจนะสามารถ CF ได้ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าในราคา 6,000 บาทนะคะ
ยัวๆเลยอะ H&M บ้าง
อ่ะ
อะ H&M บ้างนะคะลูกค้าค่ะอู้เห็นแวบๆแล้วพี่นางค่ะ
ค่ะ อะไรคะ
โอนาวี
โอ้
โอนาวีโผล่มาแล้วอะโอนาวีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นโอนาวีนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยแบรนด์เยอะมา
ป๊า ด คือสวยแล้วก็แบรนด์แบบว่าไม่พักจริงๆลูกค้าจ๋า
ก ใช่แล้วค่ะ
หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์มีทั้ง Onavi H&M นะคะ
ค่ะ
GU นะคะ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้โห
Forever นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าที่แบบว่าหนักๆเลยก็จะเป็น
ค่ะ
Uniqlo นะคะ
เยอะมากนะคะ
ใช่
เยอะมากสำหรับกระสอบนี้นะคะอ่ะอีกแล้วพี่นางค่ะหยิบขึ้นมาก็
ค่ะ อะไรคะ
Uniqlo
ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo นะคะอุ้ยสวยๆเลยอ่ะ
เอาไม่ยอมแพ้เหมือนกัน Uniqlo เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋าแต่อันนี้เหมาะกับกล้วยมาก
ค่ะ ยังไงไซส์พอดีเลยใช่ไหมคะ
กางเกงคนทอง
อุ้ย อุ้ยบูลลี่นะ
กางเกงคนมีพุง
บูลลี่นะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้แบบว่าคนมีพุงสวยใส่ได้เลยนะ
อ๋อแต่สวยนะ สวยเนาะ
50 บาทอ่ะลูกค้า
ค่ะ
ต้นทุน 50 บาทแล้วได้แบรนด์ Uniqlo ด้วย ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าในราคา 6,000 บาทนะคะ
อีกแล้วพี่น้อง
อะไรคะ ป๊า
Uniqlo Uniqlo อีกแล้วลูกค้าค่ะป้า
ด ค่ะ
ด Uniqlo จุกๆมากใช่แน่นอนเลยเนี่ย
ใช่แน่นอนเลย Uniqlo ใช่ไหมคะ
หยิบขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมใช่ใช่ไหมแน่ใช่อีกแล้วลูกค้าจ้ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะโอ้โหกระสอบนี้เหมือนเน้น Uniqlo กันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ คือเหมือนเราไม่พูดอะไรเลย เราจะพูด Uniqlo เอา
Uniqlo อย่างเดียวคำว่า Uniqlo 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 อย่างเดียวเลย
อีกแล้วนะคะ ลูกค้าจะเอา
อ่ะไม่พูดแล้วนะ
อะไรคะ
ยื่นให้ดูเลย
ยืน ไม่พูดแล้วนะคือแบบเลยใช่ไหมคะ
ไม่พูดแล้วนะ ยื่นให้ดูเลยนะ
ป๊าด
Uniqlo อีกแล้วลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ค่ะ อีกแล้วค่ะพี่นางค่ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ
อะไรคะ ป้า
Uniqlo ไม่พักเลยค่ะ
เอาคือแบรนด์ลายแท้
ไม่พักเลยนะคะอุ้ยสวยๆเลยสวยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะกระสอบนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หรือนะคะอยากแบบว่าเปิดเองลุ้นเองเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะราคาเท่ากัน 6,000 บาทนะคะ
ใช่แล้วอีกแล้วอ่ะพี่นางค่ะ
อะไรคะ ประชันกันเลยค่ะ
Uniqlo
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo
เอาสวย
จุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแนะนำเลยลูกค้าจ๋าคุ้มมากลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้หมดเลย เอา Uniqlo ต่อจ้า
ลูกจะอีกแล้วเหรอคะพี่นาง
อีกแล้วค่ะ
อันนี้ก็ต้องใช่แน่นอน
อะไรคะ
Uniqlo ค่ะ
ป๊า ด
Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo จุกๆอีกแล้วลูกค้าจ๋าไซส์ก็ประมาณไซส์
แบรนด์ไม่พักจริงๆใช่ค่ะ
M เนาะเยอะเนาะ ประมาณ M นะคะที่เยอะ SM นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะแนะนำลูกค้าจ๋าขายแบบว่าเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย เป็นกางเกงคอตตอนสกินนี่ลูกค้าจ๋าคือแบบว่าเป็นทรงที่สามารถยืดได้ตามขาของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะอุ้ยข้างล่างยังสวยอยู่เลยพี่นางค่ะ
สวยอ่ะ ค่ะ
สีสันก็เยอะด้วย
ค่ะ
ลวดลายก็มีปนมาเยอะนะคะลูกค้าค่ะอุ้ย
ใช่ค่ะ อุ๊ย
อันนี้คือฮิตฮอตมากเลยนะสีเนี้ย
ยังไงคะ
สีนี้คือฮิตฮอตกันมากนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยเลยอะ
สีลาย สวยนะลูกค้า คือได้ทุกสีเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใครแบบว่าอยากได้เป็นสีพื้นก็มี ใครแบบว่าอยากได้ลายก๊อตก็มาลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสีดำใส่ทำงานก็มีอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้ว ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าอุ้ยนี่เอิร์ธ
อะไรนะคะ
ของเอิร์ธก็มีมานะคะแบรนด์เอิร์ธก็มีมานะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ต่อด้วย GU ค่ะ
ไอ้ยา นะคะลูกค้าค่ะโอ้โห
แบรนด์ไม่พักลูกค้าจ๋า
แบรนด์จุกจริงๆนะคะเฮ้ยอีก่แล้วพี่นางค่ะ
ใช ค่ะอีกแล้ว
อีกแล้วไม่อยากจะพูดแล้ว
ยู ไม่อยากพูดเหมือนกัน
Uniqlo
ป๊าดสะออน
โอ้โหเยอะมาก
สะออนแบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้อมาก ลูกค้าจ๋าเน้น
ค่ะ
Uniqlo เป็นหลักเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆอ่ะอีกแล้ว
เอิร์ธค่ะนี่
สวยๆยั่วๆก็มา
ของพี่นางอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ยา นะคะลูกค้าค่ะโอ้โหโอ้โหแบรนด์คือจุกมาก
Uniqlo ค่ะ จุกจริงๆใช
Uniqlo จุกจุกกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่ากระสอบนี้เน้นกันไปเลย
่ค่ะ ค่ะ
เน้นแบรนด์ Uniqlo กันไปเลยนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะราคา
ค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเฮ้ยอีกแล้ว
ป๊า ดอะไรอีกคะ
Uniqlo สิคะ
ไม่พัก
Uniqlo อีกแล้วสิคะอันนี้ไซส์ใหญ่ไหมไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะกล้วยใส่ได้
ป๊าดได้ใช่ไหม
ถ้ากล้วยใส่ได้ก็A A X X L <laughs>
เอ๊ะ R
เราจะติดอ่างไม่อยากไป
ไม่อยากไป
ไม่อยากไป XL
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะ เราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะ ให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ให้ลูกค้าตามไปลุ้นกันอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยตอนสุดท้าย
ยังไง
Uniqlo จ๋า
หนูปิดที่เอิร์ธแล้วกันจ้านะคะ
อ๋อ ลูกค้าสวยอ่ะอันนี้นะคะเราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงคอตตอนสกินนี่นะคะ เป็นงาน USA ล็อต IT ค่ะ น้ำหนัก 40 โล ราคา 6,000 บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 100-120 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 50 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะมักจะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ